สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ก็พิเศษเหมือนเดิมนะคะสามองค์สี่ร้อยบาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ มีทั้งหมดห้าสิบรายการนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งเริ่มกันที่องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จมีเนื้อมวลสารด้วยนะคะ องค์นี้สวยๆเลย เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สององค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ นี่เป็นรายการที่สองใส่กรอบไว้เรียบร้อยเลยนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีเป็นคราบรักนะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จเกศเอียงนะคะ ด้านหลังมีมวลสารด้วยนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้พิมพ์เก้าชั้น มีคราบลักปิดทองนะคะ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จเหมือนกันนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้มีเป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะคะ นั่งบนฐานสามชั้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นสมเด็จผิวลุ้งนะคะ ด้านหลังจะมีเหมือนตัวภาษาจีนนะคะ เป็นรายการที่แปด รายการที่เก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมีตอกโค้ดวัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผิวทองเหลืองนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวแล้วนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นพระสมเด็จองค์นี้เกศทะลุซุ้มนะคะ หน้าตาคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังผิวขรุขระแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชองค์นี้ตาสัญลักษณ์อยู่ใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ เหรียญเศรษฐีนะคะ น่าจะเป็นเนื้อกะไหลนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญามีคราบรักปิดทองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหก องค์นี้เป็นพระผงสุพรรณ ด้านหลังจะมีเหมือนรอยนิ้วมือกดแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ มีรอยจานด้านหน้าด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ เป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะคะ ด้านหลังจะมียันแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ ปีสองสี่หกเก้าที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ เป็นเหรียญเสมารายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นเหรียญจอบเหรียญหล่อนะคะ รายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เสมาปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังต่อโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นรูปพระสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จสามองค์นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งสองหน้านะคะ หน้าตาแปลกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปีพศหกเจ็ดนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกะเสม สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่นะคะ เนื้อผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมด้านหลังรูปสิงห์นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร ปีพศสองห้าสามแปดนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นตาโร่สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ ด้านหลังมีตัวยันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญทรงหยดน้ำหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสอง ต่อไปรายการที่สามสิบสามเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ พศสองสี่หกหกนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ปีหนึ่งเก้า ด้านหลังจะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมอายุแปดสิบสองนะคะ ปีพศสองสี่แปดสองนะคะ วัดหนองโพ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ที่ระลึก ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นสมเด็จขี่หนุมานนะคะ ด้านหลังจะมีรอยฝังตะกรุดแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปีสองสี่หกหกนะคะ เลี่ยมกรอบสามห่วงมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตา มีคราบรักนะคะ ปิดทองนะคะ ที่องค์พระแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อนะคะ เหมือนหลวงปู่สุขโพไซทองนะคะ นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญน่าจะกะไหล่นะคะพี่องค์นี้นะคะ มีคราบทองติดด้วยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่นะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ พัทลุงปีสองห้าศูนย์เก้า ด้านหลังตัวยันหนังสือคมชัดสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สี่สิบแปด เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เรียมกรอบมานะคะ เนื้อสีผิวสวยๆเลยนะคะ ด้านใต้ฐานจะมีรอยตอกโค้ดนะคะ ด้านใต้ฐานจะมีรอยตอกโค้ดวัดกับ โค้ดธรรมจักรนะคะ พี่องค์นี้รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ เหรียญที่ระลึกเหรียญปลอดภัยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปมีตอกกรรมการนะคะ ที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ ตรงมุมนี้จะมีรอยตอกกรรมการแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ